คนที่นิ่งเงียบหายไปในตอนนี้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณอีกไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะมีพลังงานตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจบ้างหรือเปล่านะคะ Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Temperance พลังงานของคนราศีธนู Death นะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก แล้วก็ The High Priestess นะคะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ ธาตุดิน ราศีธนู ราศีพิจิกนะคะ ที่ขึ้นมา คุณกับเขาน่าจะมีประเด็นกันจริงๆนะคะ บางคู่อาจจะมีการนิ่งเงียบจากกันไป มีความสับสน มีความโลเล ไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะคะ แต่บางคู่อาจจะถึงขั้นตัดขาดความสัมพันธ์กันไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่มีมันจบไปแล้วก็ได้นะคะ เดทเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณอีกไหม คนคนนี้นะคะ The Moon นะคะ ตัวเขาเองก็น่าจะยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง ยังคงคิดพิจารณาอยู่นะคะ น่าจะยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ว่าจะติดต่อกลับมาไหม แต่ว่าภายในจิตใจก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะคะ มีความหม่นหมอง มีความเศร้าสร้อย มีการนึกถึง นึกถึงสิ่งต่างๆที่เคยทำลงไปด้วยนะคะ แล้วก็พิจารณาอยู่ว่า อยากจะทำต่อไปไหมหรือยังไงนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้น่าจะมีปัญหาแล้วก็มีอุปสรรคอะไรให้ต้องฝ่าฟันค่อนข้างเยอะหรือเปล่า แต่ว่าหกดาบลึกๆในใจของเขาก็ไม่ได้อยากจะปล่อยมือจากคุณไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเนาะ ก็อยากจะฝ่าฟันไปพร้อมๆกันกับคุณนะคะ The Magician นะคะ พลังงานของการแก้ไขปัญหา แต่เป็นคนที่ชอบแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองมากกว่า ปัญหาอุปสรรคที่มีอาจจะมาจากตัวเขาเองหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ เขาถึงอยากแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ลึกๆในใจตอนนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้โอเคสักเท่าไหร่นะคะ ก็รู้สึกหม่นหมอง รู้สึกเศร้าสร้อย มีความคิดถึง มีความนึกถึง แล้วก็เหมือนกับกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะ พิจารณาว่าจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดพูดหยุดคุยกันไป แล้วก็บางคู่อาจมีการเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ลืมไม่ได้นะคะ ยังคงตัดใจไม่ได้ ยังคงนึกวนเวียนคิดถึงอยู่เสมอ แล้วก็ยังอยากกลับมานะคะ ยังเฝ้ามอง ยังอยากรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากจะจับมือกันก้าวผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่มีเนาะ กำลังมองหาหนทางที่จะแก้ไขเหมือนกันนะคะ The Magician หนึ่งไม้ตัวเขาเองก็ยังอยากเริ่มต้นนะคะ ยังอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ Strength นะคะ คุณคือเจ้าของหัวใจของเขา The Empress นอกจากคุณจะเป็นเจ้าของหัวใจของเขาแล้ว คุณยังเป็นคนที่ใช่ในใจเขาด้วยนะคะ แล้วก็ หกเหรียญนะคะ การขออภัย การให้โอกาส การอยากมาเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า คนที่นิ่งเงียบไปในตอนนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณอีกไหม พลังงานของการติดต่ออาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ มีแค่หนึ่งไม้เนาะ การเริ่มต้นนะคะ ก็อาจจะเป็นการติดต่อได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะอีกนานไหม หรือว่าอาจจะใกล้ๆนี้นะคะ แต่ภายในใจของเขาค่อนข้างชัดเจนว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้โอเคเลยนะคะ จิตใจของเขาเนาะ Judgment นะคะ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่เคยคลุมเครือมาก่อนหน้านี้มันเริ่มชัดเจนในความรู้สึกของเขาแล้ว ความสำคัญของคุณหรือว่าความเป็นคนที่ใช่ของคุณตอนนี้เริ่มชัดเจนในความรู้สึกของเขาแล้วนะคะ ไพ่ของการลังเลไม่แน่ใจนะคะ Temperance แล้วก็ The High Priestess นะคะ จนบางคู่อาจมีการเลิกลาจากกันไปเดทเนาะ พอทุกอย่างผ่านไปนะคะ ความรู้สึกเริ่มกระจ่างในใจยิ่งห่างไกลยิ่งทรมานนะคะ The Moon เนาะ ความเศร้าสร้อย ความหม่นหมอง ความเสียใจนะคะ ชีวิตก็ไม่ได้มีความร่าเริง ไม่ได้มีความสดใส ยังคงเฝ้ามอง ยังคงคิดพิจารณาอยู่ว่าจะทำยังไงนะคะ ยังอยากจับมือกันก้าวผ่าน ยังอยากแก้ไขปัญหาที่มีความไม่เข้าใจกันที่มีให้ได้นะคะ แล้วก็ คุณเป็นทั้งเจ้าของหัวใจเขา เป็นทั้งคนในใจคนที่ใช่นะคะ อยากเริ่มต้น อยากขออภัย อยากได้โอกาส แล้วก็อยากติดต่อมาเหมือนกันนะคะ หนึ่งไม้ เรามาดูไพ่โซดิแอคกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเปอร์เซ็นต์ของการติดต่อมาของเขาจะเป็นประมาณช่วงเดือนไหนนะคะ ไพ่โซดิแอคหรือไพ่ราศีเนาะ เดี๋ยวเราให้ไพ่โซดิแอคเป็นตัวแทนของเดือนนะคะ เดือนที่เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ขอสักสามใบเนาะว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเขามีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาหาคุณ เพราะเขายังคงนึกถึงคุณอยู่ และเขายังไม่ลืมคุณนะคะ คุณยังเป็นคนที่ใช่คนที่สำคัญในใจเขา เขาจะติดต่อมาหาคุณประมาณช่วงเดือนไหนนะคะ Taurus นะคะ พฤษภาคม Capricorn มกราคมนะคะ แล้วก็ Sagittarius ธันวาคม ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ก็จะมี Taurus นะคะ พฤษภาคม แล้วก็ Sagittarius ธันวาคมนะคะ ไม่ว่าเขาจะติดต่อมาช่วงเดือนไหน ขอให้คุณได้พูดคุยได้เคลียร์ใจกันนะคะ